ไป เฮ้ยบี้
อุ้ย
แหละ อะไร
ใจลอย มา
จัดการเลย
เพียวมันใส่ไม่ได้
อิจฉาตาร้อน
โอ้โหมันใส่ไม่ได้เลย
เอ้าตัดสิ
อ้าวถ้าตัดแล้วดอกไม้มันจะไปที่ไหนแล้วดอกไม้มันจะไปที่ไหน มันตัดได้ไหมหรือมันคือเหล็กข้างใน พับดิ
เออ
พับ
เออ
เพียวได้เตรียมสำหรับคลิปวันนี้จริงๆหรือเปล่าแต่ดูเพียวนิดนึงมันก็ยังใส่ไม่ได้ดู
ก็เอาอันนี้ออกสิ
เอานี้ออกเอานี้ออก
เออ
แค่นี้มันก็เต็มแล้ว
เอ้ยสวย
แค่นี้นะ โอ้ยมันถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย สุดแล้วว้า
เราผิดพลาดตรงไหนทำไมไม่เห็นเหมือนที่
เหมือนมันได้บด
เน็ตเล่นกับไอ้บอลเลยอะ
โอ้ คือมันต้องใส่นี้ แต่ถ้าเราใส่อันนั้นมันก็จะสูงเกินไปแต่ถ้าไม่ใส่มันก็เตี้ยเกินไป โอเค มา
สีเหลืองมีความหมายไหมดอกไม้สีเหลืองกุหลาบสีเหลืองที่
ไม่รู้เลย
ต่างประเทศมีความหมายไหม
มีในไทยไหม
มี
ว่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่ามี
อ้าวนั่นแหละพร้อม มันยังไม่ถึงเลยมันยังไม่ได้บดเลยแสดงว่าเราต้องเอาอันที่สูงขึ้นคลิปนี้คือการผิดพลาด
ทดลองเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้
วิทยาศาสตร์ เรียนรู้ไม่ใช่ผิดพลาดเรียนรู้
เรียนรู้เรียนรู้
ดูแบบนี้มันไม่ได้ ระวังนะ
วิทยาศาสตร์ไม่มีถูกผิด
เรียบร้อยพร้อม มันไปหมดแล้ว โอ้ย
ละเอียด
ละเอียดจริงๆดู
ละเอียดกว่างานกูอีก
ด่าตัวเองไม่เจ็บโอเคมีอะไรต่อเพียว ดอกไม้ของจริงใช่ไหม
ใช่
แล้วมันจะบีบได้เหรอ
วิทยาศาสตร์คือการทดลอง
ได้ โอ้ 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 อุ้ย เอาอีกเอาอีกเอาอีกมาลง
เอา
เอ้ย เอ้ยมาแล้ว น้ำจะออกมา เอ้ย มันออกมาแบบแดงแดง แบบเหมือนเลือดเลยดู ละเอียด
หอมอยู่ไหม
หอมหอมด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 ม
เรากูทำกินปลาร้าวะเนี่ย
โอเคไหนๆเราก็ทำลายของมีอะไรอีกเพียว
ของรักของหวง
ไม่แทรกเหรอ
มีคนหลายคนบอกว่าเอาไปเนี่ยมันได้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ไม่มีใครพูดอย่างนั้น
อ่ะมาดูว่าถ้าได้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยจริงๆอ่ะเป็นยังไง แบบเนี้ยถึงจะเรียกว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อยากเห็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหรอ
เออ
เอาให้ละเอียด
อู้
ใช่รู้อยากกินใช่ไหม
ชิม
มันยังอร่อยนะแต่ว่ามันคือ
มันแปลก
ใช่ อาจจะเป็นสูตรใหม่ของ
มันเหมือนผง
MySnaxx
ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้าง
MySnaxx มันฝรั่งทอด
แต่ศาสตราจารย์
ไม่นี่
เติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ
เครื่องบีบ40ตัน
จึงได้เกิดเป็น
MySnaxx มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยแถมไม่ต้องทำอะไรเลยแตกหมดแล้วเพียวแตกแล้ว
ยังไม่แตก
อ๋อ
ความรักมันก็เปราะบางอย่างนี้แหละ ฉะนั้นเลยมี
โอ้โห
สองรัก
อุ้ย
สองรัก
จุบด้วย
เออ
พร้อมเพียวจุบนาย โอ้ โอ้ เฮ้ยกรอบนี้แข็งแรงกว่าเดิม จบเรียบร้อย แต่มันยังไม่ปีบพอ ยังไงมันก็บีบมากกว่านี้ไม่ได้สัจใจไหมเพียวในที่สุดได้ทำลายความรัก ผมว่าอันต่อไปเดี๋ยวผมดึงมาให้หมดแล้วผมว่ามันให้เพียวทำบ้างไม่งั้นไม่สนุกเลยครับผมยังไม่รู้ที่เหลือมันคืออะไรบ้าง
คุณจะมาย่ายตอนที่เป็นอันเนี้ยนะ
แป๊บนึงอันนี้คืออะไร
หัวใจ
หัวใจอะไร
Do you know this is
เอ้ยถือดีๆก่อน
heart? ตุบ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 
บ้าดูข้างบนอ่ะนี่แหละอันนี้คือเส้น artery มันแปลว่าอะไร
หลอดลม
ไม่ใช่ลม
เส้นเลือดใหญ่
เส้นเลือดใหญ่หลอดลมกระบอดไม่ใช่หัวใจ
ใช่
โอ้ยบ้าอันนี้คือมนุษย์เหรอ
ของมนุษย์ เฮ้ยแต่มันเท่ากันนะเท่าของมนุษย์นะ
ใช่ พอๆกัน
อันนี้คือหัวใจหมู
จะบีบเลยเหรอ
ก็มาถึงขนาดนี้แล้ว
ได้ใส่พอดีผมพูดพอดีแล้วให้พี่เอาบีบรอบนี้
อ่ะนี่แป๊บนึง มันไม่ได้มีอันเดียว
ฮะ
มันมีเพื่อนอ่ะนี่ ไป
เอาเอง เอ้ย
เฮ้ย
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเครื่องยังมีหัวใจหมูแล้วเมื่อไรหนูจะมีหัวใจให้พี่หนูจะมีหัวใจให้พี่
เครื่องบดเนื้อ ติดเลยอันนี้เขาเรียกว่าติดใจ
แล้วอันนี้เรียกว่าอะไร
หัว
ไม่ใช่มันเนื้อติดเชื้อ
เป็นคนแบบนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ดูความเล็กก่อนจ้า
เฮ้ย หนึ่งสองนี่เน็ต อุ๊ย
อะไร
โดนใจ
โดนใจ เอ้าแล้วมันหายไปไหนพี่เอาอันนั้นเรียกว่า
หายใจ เขาจะเล่นใจหายไงแต่เราไปฉีกไง
จริงๆนะตอนแรกผมคิดเสียใจเพราะมันเสียไปแล้ว
อ๋อเสียใจ
แต่หายใจก็ได้
หายใจได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
มี มีมุกอะไรอีกไหม
อะไรอีกอ้าว
เฮ้ยผมมีเพียวยิบดู
ยิบยิบ ยิบ
เฮ
เฮ้ย้
ย
อะไรอะอะไร
ใจลอยใจลอย เดี๋ยวเพียวถ้าเราเอากระจกแล้วก็
อ่า
บาด
โอ้
เจ็บใจ
โอ้ยได้อีกอันนึงนะ
มีอีก เพียวบีบ
บีบ
ขยี้ใจ อันนี้ครบแล้วสำหรับทุกอย่างที่จะบีบใช่ไหมเล็กขนาดนี้
เฮ้ย เหลืออีกอันนึง
เหลืออะไรเอาใจกูละลายไปอีกแล้ว
นั่งทำเป็นวันเลยบีบหน่อยเหอะ
ได้มาเปิดมาเลย
ถ้าอันนี้ดีคือจบสวย
ได้
ถ้าอันนี้ไม่ดีคือ reverse กลับไปจบที่หัวใจเมื่อกี้ ฮึบ โอ้ยบี้บูบี้แหละ
คืออะไร
ถ้าอันนี้ดีคือจบสวย
ได้
ถ้าอันนี้ไม่ดีคือ reverse กลับไปจบที่หัวใจเมื่อกี้
ขยี้ใจ มีอะไรอีกไหม มี
อะไรอ่ะ ถอดเสื้อทำไม อ๋อถอดใจเกเร
พอ จบไปแล้วคลิปนี้ถ้าว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับขอบคุณเพียวด้วยที่เตรียมอะไรสนุกสนุกวันนี้
โอเค ขอบคุณครับผมขอให้ทุกคน
เพลิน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 
happy happy ในวันวาเลนไทน์นะจ๊ะ